สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Happy Life by tuan นะคะ วันนี้นะคะเตือนจะพาเพื่อนๆมาเปิดประตูสู่จิตใต้สำนึกค่ะว่าเราสามารถมีขั้นตอนและมีอะไรบ้างที่เราจะต้องเรียนรู้ว่าในแต่ละวันที่เราใช้ชีวิต หรือการที่เราจะไปยังคลื่นสมองของจิตใต้สำนึกของเราที่เขาเรียกว่าเป็นคลังปัญญา หรือยักษ์จินนี่ หรือตัวตนที่ยิ่งใหญ่ของเราเนี่ยเราจะสามารถจูนหรือเข้าไปได้ยังไง ซึ่งวิธีการเตือนจะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังแน่นอนค่ะว่าเนื้อหาส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากคุณคือพาซิโบ ซึ่งเป็นในเรื่องของการทำสมาธิและการเรียนรู้ในเรื่องของเซลล์และเซลล์ต่างๆ หรือประสาทสัมผัสต่างๆ ที่เราจะทำให้เรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราดียิ่งขึ้น แน่นอนค่ะว่าชีวิตประจำวันของเรานั้นมันเต็มไปด้วยความเครียด และสารเคมีในร่างกายของเรามันหลั่งออกมา เนื่องจากเราจะต้องอยู่ในสภาวะที่หนีหรือสู้อยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าคุณไม่ได้ฝึกให้ตัวเองนั้นได้ทำสมาธิ ได้ไปสู่คลื่นที่มันทำให้เราสามารถจูนกับจิตใต้สำนึกได้นั้น เราจะใช้ชีวิตแบบในเรื่องของการที่วุ่นวายอยู่ตลอดเวลา คิดกังวลอยู่ตลอดเวลา เร่งรีบตลอดเวลา เพราะฉะนั้นคลื่นที่เตือนจะบอกเนี่ย แนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักเนี่ย มันมีประโยชน์กับคุณมาก เนื่องจากว่ามันเป็นการสื่อสารที่จะทำให้เรานั้นได้ข้อมูลที่เป็นอนันต์ปัญญาเนี่ยจากจิตใต้สำนึกของเรา และการไปวิธีการไปนั้นมันก็มีขั้นตอน ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเวลาที่เราจะเปิดประตูสู่จิตใต้สำนึกเนี่ย มันต้องใช้ มันต้องไปด้วยคลื่น คลื่นที่เราเรียกว่าการทำสมาธิ ซึ่งคลื่นต่างๆที่คุณใช้ชีวิตและการไปถึงคลื่นที่จะสู่จิตใต้สำนึก มันมีด้วยกันหลายคลื่น ซึ่งเตือนจะเล่าให้ฟังนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง คลื่นเนี่ยมันมีเบต้า เบต้าสูง เบต้ากลาง เบต้าต่ำ ก็คือการใช้ชีวิตประจำวันของเรา เราอยู่ในคลื่นเบต้ากันซะส่วนใหญ่ จากนั้นก่อนที่เราจะไปถึงจิตใต้สำนึกที่เรียกว่าเป็นการเปิดประตูสู่จิตใต้สำนึกเนี่ย มันจะมีจิตคิดวิเคราะห์กั้นอยู่ เช่นถ้าคุณบอกว่าคุณอยากรวย คุณโปรแกรมว่าคุณอยากรวย อยากรวย มันเข้าไปไม่ถึงจิตที่อยู่ส่วนล่างที่เป็นภูเขาน้ำแข็ง ซึ่งมันมีตัวเนี้ยกั้นอยู่ แล้วถ้าใครนั้นถูกโปรแกรมหรือถูกเชื่อ ถูกมีทัศนคติที่กั้นตัวนี้เอาไว้ การใช้ชีวิตในคลื่นเบต้าของคุณก็จะไม่สามารถลงไปยังคลื่นที่เป็นคลื่นหลับลึกและสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ทีนี้ในระหว่างคุณมองภาพตามนะคะว่ามันเป็นภาพวงกลม ส่วนบนนี้จะเป็นคลื่นเบต้าที่เราใช้ชีวิตกันอยู่คิดวิเคราะห์ทั่วไป จากนั้นมันจะมีเหมือนประตูค่ะ ประตูกั้นจิตวิเคราะห์ที่จะนำคุณไปสู่นั้นจิตใต้สำนึก มันจะเรียกว่ามันมีคลื่นอัลฟา คลื่นอัลฟาเนี่ยอยู่ในลักษณะของการผ่อนคลายเบาสบาย คุณรู้สึกว่าคุณรีแลกซ์มาก คุณผ่อนคลาย นั่นแหละค่ะ คุณกำลังอยู่ในคลื่นของอัลฟา จากนั้นเวลาที่คุณจะต้องการเปิดประตู จะต้องนำพาตัวเองนั้นไปสู่คลื่นทีต้า เดลต้า และก็หลับลึก หลับลึกเนี่ยก็คือการที่คุณไม่สามารถที่จะรู้สติได้หรือว่าเป็นสภาวะที่นิ่ง จากนั้นการที่คุณจะต้องผ่านอัลฟาที่กึ่งหลับกึ่งตื่นไปเนี่ย จากนั้นให้คุณโปรแกรมคลื่นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะจะทำให้คุณนั้นนำพาสิ่งที่เรียกว่ามหาปัญญาที่คุณต้องการนั้นเข้าไปได้ และการการไปยังคลื่นต่างๆนั้น คุณจะต้องอาศัยเครื่องมือ เครื่องมือที่ว่านั้นก็คือการทำสมาธิ ทำไมเขาบอกให้คุณทำสมาธิ เพราะจิตของคุณมันจะขาดการปรุงแต่ง และไม่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องนึกถึงอะไร หรือถ้าใครที่ฝึกฝนนานก็จะสามารถเข้าไปอยู่ในคลื่นเหล่านี้ได้ ทำให้เขามีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียต่างๆ เกิดพลังต่างๆ แม้กระทั่งสตีฟ จ็อบส์เขาก็ใช้วิธีการทำสมาธินะคะ และแน่นอนค่ะ ชีวิตของเรานั้นมันวุ่นวาย เนื่องจากมันต้องต่อสู้และหนีอย่างที่เตือนได้พูดไป มันอยู่ในคลื่นเบลต้า มีความคิดวิเคราะห์อยู่ตลอดเวลา สมองส่วนหน้าของเราเนี่ยในส่วนที่เรียกว่าคอร์เทกซ์เนี่ยที่เกิดจากร่างกายสภาพแวดล้อมเวลาเนี่ยมันถูกปรุงแต่งถูกกำหนดอยู่ตลอดเวลา แล้วยิ่งถ้าคุณเครียดนิดเดียวเนี่ยความเครียดของคุณเนี่ยมันก็จะพุ่งตรงไปถึงเรื่องของเวลาว่าเราจะต้องสู้หรือหนีอยู่ตลอด ให้ความสนใจกับการดูแลร่างกายปกป้องเรา เราจึงไม่ได้มีคลื่นที่จะไปสู่คลื่นของความคิดสร้างสรรค์ได้เลย เพราะฉะนั้นการจดจ่อกับปัญหาภายนอกมากเกินไป มันจึงง่ายกว่าที่จะทำให้เกิดคนจึงเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าหากเราต้องการการเปลี่ยนแปลงนั้น เราจะต้องเปลี่ยนแปลงที่ภายใน ซึ่งคุณสามารถไปยังคลื่นเหล่านั้นได้ด้วยสมาธิ การไปยังสมาธินั้นมันไม่ มันไม่ใช่แค่ว่าเปลี่ยนจากโลกภายนอก แต่มันเปลี่ยนไปถึงภายในของเรา และมันยังสามารถทำให้เราได้ความคิดสร้างสรรค์ ในเรื่องของการจินตนาการต่างๆ เพราะการไปยังคลื่นทีต้านั้น มันจะทำให้คุณนั้นเกิดการคล้อยตามไม่ต่อต้าน การทำสมาธินั้นนอกจากมันจะทำให้เราเคลื่อนจากจิตที่เป็นจิตสำนึกก็เป็นจิตไร้สำนึก การเห็นแก่ตัวก็เป็นการไม่เห็นแก่ตัว การที่เรามีตัวตนมีอีโก้ก็เป็นไร้ตัวตน เป็นพวกวัตถุนิยมก็กลายไปเป็นพวกไม่มีวัตถุนิยม นั่นคือประโยชน์หรือสิ่งที่ทำให้คุณเคลื่อนจากสมาธิจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งได้ เพราะฉะนั้นมันจะปิดการทำงานที่เรียกว่าส่วนที่เป็นเรื่องของความคิด เรื่องของการปรุงแต่ง เพราะฉะนั้นทำไมคุณจะต้องไปคลื่นทีต้าให้ได้ เนื่องจากการทำสมาธิ เพราะคลื่นนั้นมันเป็นคลื่นที่จะทำให้คุณนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดการโปรแกรมจิตใหม่ เกิดการใช้ชีวิตที่ดีขึ้น เนื่องจากว่าถ้าชีวิตของคุณที่เป็นอยู่นั้นถูกโปรแกรมไว้ คุณจะต้องกลับเข้าไปโปรแกรมใหม่ ด้วยคำพูดที่ใช่ เขาจึงบอกให้คุณนั้นโปรแกรมจิตในช่วงก่อนนอน เป็นช่วงกึ่งหลับกึ่งตื่น แล้วก็ช่วงที่คุณนั้นหลังจากที่คุณตื่นนอนมาแล้ว เป็นช่วงที่คุณยังไม่ได้ใช้จิตคิดมาก ให้คุณโปรแกรมจิตสิ่งดีๆที่คุณต้องการลงไป นั่นในเรื่องของคลื่นมันและมันเป็นที่มาว่าทำไมคุณต้องโปรแกรมก่อนนอน และทำไมคุณต้องโปรแกรมหลังจากที่คุณตื่นนอนใหม่ๆ เพราะว่าจิตคิดตัวนี้มันยังไม่ได้ทำงาน ทีนี้คุณรู้ระดับของคลื่นพลังงานต่างๆแล้ว ว่าคุณใช้พลังงานส่วนใหญ่อยู่ในคลื่นของคลื่นเบต้า ต่อไปถ้าเราจะไปยังคลื่นหรือประตูจิตใต้สำนึกที่จะเปิดออกได้ คุณต้องทำสมาธิเพื่อที่จะไปในช่วงเวลาของคลื่นกึ่งหลับกึ่งตื่นอัลฟา จากนั้นคุณก็เข้าไปยังคลื่นของคลื่นธีต้า วิธีการนี้คือการฝึกฝนเท่านั้นที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนได้ข้อมูล กลายเป็นคนมีปัญญามากเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นคุณจงใช้เครื่องมือที่เรียกว่าเป็นการสมาธิเข้าไปเปลี่ยนแปลงตัวนี้ เพราะการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำสมาธิ การเปลี่ยนแปลงคลื่นต่างๆ มันจะช่วยให้คุณนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ เนื่องจากอยู่ที่เราฝึกฝนและการโปรแกรมของเราที่ทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลง
นี่ก็คือเนื้อหาบางส่วนนะคะที่จะนำมาแบ่งปัน วันนี้คุณรู้แล้วว่าถ้าคุณอยากเปิดประตูสู่จิตใต้สำนึก คุณจะต้องใช้วิธีการทำสมาธิ ทำให้ตัวเองอยู่ในช่วงเวลาผ่อนคลาย และก็รู้สึกเบาสบายมากที่สุด จนถึงช่วงเวลากึ่งหลับกึ่งตื่น เพื่อไปถึงคลื่นต่างๆที่เป็นคลื่นพลังงาน หยุดการปรุงแต่งต่างๆ ทำให้เราโปรแกรม ทำให้เราเกิดความคิดสร้างสรรค์ ทำให้เรามีไอเดียต่างๆ เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ สำหรับวันนี้เตือนก็นำความรู้ดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ชอบก็สามารถกดไลค์กดติดตามได้ แล้วเราเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ